กันนั่นแหละกับทุกคนนั่นแหละนะครับ อย่าว่าผมเบาหลายอะไรผมก็เบามากซื่อๆนะครับ ผมบ่เบาก็ได้เด้ล่ะเอาบ่ล่ะ <laughs> เป็นใบเนาะเขาพูดได้สิ <laughs> เอาชุดเต็มนะครับอันนี้ชุดเต็มนะเดี๋ยวชุดตัดจะให้อีกครับทุกคนรอขอขมากรรมคนที่จะถูกหวยกับผมก็คือคนที่ขอขมากรรมกับผมแค่นั้นแหละ ผมพูดตามตรงเลย ใครไม่ขอหรือว่าบางครั้งเนี่ยไม่ค่อยถูกหรอกจริงๆเดี๋ยวคนที่จะถูกกับเรานะผมบอกไว้ก่อนว่า ปู่ท่านนะเลือกอยู่แล้วนะครับ ใช่ไหม คุณไม่ศรัทธาคุณพูดแบบนั้นคุณคิดว่าคุณจะถูกหรอผมเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผมก็ไม่ให้คุณนะ จริงๆอ่ะกล้องนี้ได้แล้วกล้องนี้อ่ะใครได้แล้วขอบคุณนะ เดี๋ยวรอกล้องนี้นะครับกล้องนี้อย่าเพิ่งว่าอาจารย์พูดมากนะอาจารย์5กล้องตอนนี้อาจารย์สลับไปสลับมาอยู่นะครับเนาะ พูดมากแต่มีสาระทุกคำนะ <laughs> ขอบคุณนะครับ บางครั้งอ่ะคือที่บางครั้งที่พูดมากก็คืออย่างเงี้ยทุกคนผมก็เครียดนะ แล้วก็แบบ ผมก็ไม่มีที่ระบายอ่ะผมเวลาผมมาไลฟ์ผมก็พูดอยากระบายออกมาไม่รู้ว่า ผมพูดไปบางครั้งมันอาจจะพูดเยอะ พูดอะไรไปผมก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยผมเข้าใจนะหลายคนก็ง่วงนอนเพราะว่าพรุ่งนี้ก็ต้องทำงานใช่ไหมล่ะผมก็เข้าใจอยู่ถ้าคนที่แบบรอไม่ไหวกลัวมันดึกเอาเงี้ยเราก็ออกไปแล้วพรุ่งนี้มาเรียวตื่นเช้าเราก็ทันเหมือนเดิมครับซื้อทันเหมือนเดิมจริงๆนะครับ จริงๆนะผมก็เข้าใจนะบางคนง่วงนอนผมก็ง่วงครับผมเชื่อว่าหลายคนก็ง่วง แม่ผมก็ไม่สบายเนี่ย ผมก็อยากไปดูแม่นะ แม่ผมปวดหัวตรงเนี้ย ปวดมาตั้งแต่วันที่16 15วันแล้วนะครับเนาะ ผม ก็มีเรื่องในใจผมเหมือนเดิมเหมือนกันนะครับ แต่ว่าผมมาชอบคนแบบไหนรู้ไหม ผมชอบคนที่โหดแสนอผมชอบคนที่ เขาจริงใจกับเรามากกว่าคนที่ไม่จริงใจผมไม่ค่อยสนหรอกครับ ผมคิดว่า ไม่รู้อ่ะใครจะรักก็ดูนะใครไม่รักก็ออกไปแค่นั้นแหละผมไม่แคร์แล้วทุกวันเนี้ย ปล่อยผ่านไปเลยนะครับเนาะอ่ะให้แคป ไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้ โอ้ยทุกคนเลย เอาแคปด้วยครับด้วยเดี๋ยวสองกล้องนี้รอแป๊บหนึ่งนะครับ ผมว่าครั้งหน้าผมจะไม่พูดแล้วแหละผมไปเรียนภาษาใบ้ก่อนเดี๋ยวว่าผมบอกมากแบบที่เนี้ย ว่ามากว่ามากไปหาอาจารย์ป้อมเด้อพี่น้อง <laughs> น้องมากเกอร์ คันว่ามากว่ามากให้เพื่อนไปหาอาจารย์ป้อม <laughs> น้องพี่สุเมธตาเนาะ เนี่ยแกไม่พูดมากนะอาจารย์ป้อมผมบอกไว้ก่อนนะอาจารย์ป้อมแกไม่พูดมาก นั่นแหละรู้จักว่าอาจารย์ป้อมรักกิโลนะ ผู้ใดบ่มากคนบ่มากไปหาอาจารย์ป้อมครับพี่น้อง <laughs> เอาอีหลีใช่ไหม ตัวจริงอาจารย์ไม่ค่อยเว้าเด้อจ้าไปหาอาจารย์สิรู้นี่ FC พี่วาสนายิมนี่แกมาหาผมคือตัวจริงผมไม่พูดเยอะนะครับทุกคนผมเป็นคนสุขุมนะตัวจริง นะครับ ผมเป็นคนสุขุมนะแล้วก็ขึมปึกด้วย <laughs> นะตัวจริงผมจะไม่ค่อยพูดนะครับผมเป็นคนให้เกียรติคนอื่นแล้วก็แบบขี้อายนะครับแบบกลัวเขารำคาญอะไรอย่างเงี้ย เป็นครับตัวจริงเป็นแบบนั้นนะครับเนาะ บางครั้งในไลฟ์สดคือมันไม่เห็นกันไงผมก็แบบไม่มีความอายไงแต่ว่าตัวจริงผมจะไม่ค่อยคุยด้วยนะผมก็จะ แบบ นิ่งๆอะครับตัวจริงมันจะต่างกันนะครับกับในไลฟ์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ นะ เอาแคปแล้วเนาะ อ่ะ สามกล่องครับพี่น้องมาที่นี่เขียนวงในครับผมเขียนให้เลยบ่เอาบ่ผมเขียนให้เลยมะ วงในนะผมเขียนให้เลย โอ้ยปากกาบ่ออกพี่น้อง ปากกาเขาบ่ออก บอกปากกาเท่าระโยชน์โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้วพี่น้องออกแล้วออกแล้ว ผู้ใดบ่มากบ่มากไปหาอาจารย์ป้อมครับพี่น้องเนาะนี่เขียนให้เลย เอามันไม่เห็น5885คือเลขวงในครับ ได้วงในกับอาจารย์2งวดแล้ว5885คือเลขวงในครับ งวดนี้เขาให้มาตัวเดียวก็คือ8558ซึ่งไปชนกับใบสีแดงนะครับไปชนกับเลขใบแดงเราก็คือ51 57 17แล้วก็58ไปชนตัวสุดท้ายเลขวงในก็คือ5885ครับพี่น้อง5885เขาให้ตัวเดียวครับแม่นจ้าบ่คืออยู่ในไลฟ์สดด้วยจ้าคนละคนเรียบร้อยพูดหน่อยไปมา3 เดือนแล้วขอบคุณนะครับนี่แหละบางครั้งผมอาจจะดูเกี้ยวกาดอาจจะดูแบบ ยังไงบ้างผมก็บางครั้งผมก็ไม่ชอบนิสัยตัวเองนะครับต้องขอโทษทุกคนด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวมาเห็นตัวจริงก็จะเปลี่ยนความคิดเองว่าอุ้ยตัวจริงอาจารย์ก็ทำไมน่ารักจังนะก็จะประมาณเนี้ย อ่ะพิมพ์คำว่าวงใน5885ให้หน่อยครับอ่ะพิมพ์วงในมา5885ครับพิมพ์ครับพิมพ์อย่าเพิ่งออกไปพิมพ์ให้ผมก่อนแล้วก็จะพาขอขมากรรมอ่ะพิมพ์ให้ผมหน่อยพิมพ์ให้หน่อยพิมพ์ให้หน่อยอย่าไปซื้อเยอะนะ เบาๆครับเพราะว่ามันเข้ามาหลายงวดแล้วเผื่อมันไม่มานะครับเนาะ5885พิมพ์มาครับ วงในอ๋อพี่โกโกไลท์วันนี้คนดู YouTube ผม 5,447 คน เยอะสุดในประวัติศาสตร์ผมแล้ว <laughs> แล้วก็เพจ 15,000 16,000 17,000 คน ซึ่งวงในมันชนกับโอ้ YouTube นี่ข้อความรัวมากวงในมันชนกับเลขใบแดงอย่างที่ผมบอกครับ51 57 17แล้วก็58จริงไหม โอ้ย แบบหนึ่งนะพี่น้องไปข้างออกว่า เป็นบ้านครับ มาเดี๋ยวเรามาขอขมากับน้ำกันเด้อพี่น้องบัดที่เนี่ยจะได้มีโชคมีลาภกันนะครับเนาะนั่นแหละใครง่วงนอนก็ออกไปนอนเด้อนะครับเนาะทุกอย่างจบลงแล้วนะครับเนาะเลขทูปก็863 893นะครับไปตัดเล่นเอา86 83 93 ถามว่าอาจารย์ชอบชุดไหนมากกว่า วันนี้นะผมชอบไปที่ตระกูล5มากกว่าจริงๆส่วนเลขทูปตอนผมจุดเนี่ย จักรจันทร์ก็ร้องอยู่ทูปครั้งแรกผมจุดได้401เนาะผมก็เลยไม่เอาผมเอา863ก็ทูบเนี่ยมันเข้ามา2งวดแล้วฉะนั้นติดไว้ผมว่าถ้าติดทั้งใบแดงแล้วก็เลขทูบ ผมว่ามันก็จะเป็นทั้งหมดประมาณ7คู่เลยนะ ก็พอได้อยู่7คู่นะครับพอได้อยู่ผมว่ามันได้กำไรอยู่ คือบางคนรูด5เลยก็จบแต่ว่าใครจะวิ่งอะไรก็เบาๆนะวันนี้แต่ว่า5ถามว่าเด่นไหมเด่นมากเด่นมากครับเด่นมากจริงๆเด่นมากเลย วันนี้บนล่างก็ต้องบนล่างครับผมไม่รู้เลยว่ามันจะออกบนหรือออกล่าง นะผมก็ขอให้มันมาล่างก่อนนะครับ ขอให้มาล่างก่อนแล้วก็ บนค่อยว่ากันนะถ้าออก ล่าง58อย่างเงี้ย บนออก175อย่างเงี้ย ผมถอดกางเกงวิ่งตั้งแต่สำนักผมมาบ้านเลยจำคำผมไว้เลย ปู่ท่านชอบอยู่แล้ว ถ้าผมพูดอะไรแบบนี้นะครับเนาะ ถอดส่งแลนมาแต่เฮียนได้จำคำผมไว้เด้อพี่น้อง ถอดสดๆเลยแลนมาเลยเอา ขอให้เขา3ตัวแล้วก็เลขวงในมันโชคดีอย่างหนึ่งนะมันไม่ได้ต่างไปจาก เลขที่อาจารย์ให้มันถึงไม่มีตัวเพิ่มมา เนาะมันยังว่ามีตัวเพิ่มมา มันก็อยู่ในชุด อาจารย์ชอบใบแดงมากกว่าใช่ครับวันนี้ชอบใบแดงนะครับชอบใบแดงแล้วก็ เลขทูปเนี่ยมันน่ากลัวอยู่แล้วเพราะว่ามันเข้ามา ก็2งวดแล้วนะครับถ้าเข้างวดนี้ก็เป็นงวดที่3นะสำหรับเลขทูปนะครับเนาะ ขอดูออมสินอีกรอบเอาใครไม่ทันออมสินครับ กับหัวนี่เข้าใจไหม ที่นอร์เวย์ 5 โมงเย็นแล้วครับเอา วงในหา885ครับพี่น้องเจิมหน้าผากให้เนี่ยได้ครับผม รูด5ไว้แล้วค่ะโอ้น่ารัก5เด่นนะครับจริงๆ5เด่นอยากเห็นอาจารย์ถอดกางเกงวิ่ง โอ้อยากถอดอยู่ครับอีหลี บอกปู้ไว้นะ ผมอยากถอด อยากถอดครับอยากถอดปูองค์ดำ องค์ปูเวทองค์ยามานี่จะนะผมอยากถอดส่งแลน จัดไห้เนี่ยนะ ใจเนี่ยเด้อ <laughs> เออมาข่อยถือข่อยกะกล้าเฮ็ดดีแหละพี่น้อง ผู้เจ้าอย่าลืมท่วงข่อยเด้อผมคนจริงครับถอดแลนมาเลย เสียค่าปรับบัดที่นี่อนาจารย์ มันเป็นหยังจังว่ากันบ่งั้น